ให้เสียงพากย์โดยอมองไม่ใช่ดี ไม่ Freddy ที่เกิดแล้ว Freddy 88 พวกมันน่ะต้องอยู่แถวๆนี้สักนิดหน่อย โอ้ย ใครคานท่อมาไหนเปิดดูดิ โอ้ยบอนนี่ ใส่หน้ากากเฮ้ยไง Freddy โอ้โหเฮ้ยไงบอนนี่ นายเห็นยามแถวนี้บ้างไหม เขาคงไม่ได้ใส่ชุด costume หรอกวะ ฮ่าฮ่า นายก็รู้นิสัยเขาดี ใช่ แต่ฉันรู้วิธีหาเขาเจอ ก็แค่หาหัว Freddy ของให้เจอน่ะ ก็ดีนะ แต่แถวนี้น่าจะไม่มีมั้ง เออ นั้นนายลองไปดูตรงนั้นสิ ไอ้ยาม มึงคิดว่ากูไม่รู้หรอก กูจะจัดการเอง เฮ้ย ไอ้ตากูไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ย นายหายามเจอแล้วเหรอฮะ เฮ้ย เจ้านั่นไง มันไง มันอยู่ตรงนั้นไง ไม่นะ Freddy ไม่ มันเอาหัว Freddy นะมาใส่เพื่อหลอกนาย รู้ไหมว่าตัวสแกนนายนั่นนะพังแล้ว อ้าย ถ้าเกิดเขานั่นนะไม่เป็น Freddy จริงนะ เขาจะคงส่งไฟใส่สายตาฉัน ฉันคิดว่านายจะบ้ากว่า กลัวมันเนี่ยนะ คอยดูนะ ฉันจะควักตาออกมาเลย เฮ้ย ฟ็อกซี่ใจเย็นหน่อย ไม่ ในสถานการณ์แบบนี้มึงก็รู้นะว่ามัน Freddy มันตัวปลอมด้วย บอลลูนบอย ขึ้นมาหาฉันหน่อยดิ ฉันไม่รู้นะว่า Freddy เขาจะเป็นยังไง แต่ฉันจะเอาถาด Double A มาซะมากกว่า โอ้ย พอกันเถอะ แสดงตัวยามมาซะ ฉันว่านั่นปืนปลอม เออ เอาล่ะ แล้ว Freddy อยู่ไหนฮะ Freddy มีสองตัวแล้วไม่ใช่ใช่ไหม Freddy อยู่ เอาล่ะ ตอนนี้ก็มี Freddy สองตัวอยู่ในห้องแล้วนะเว้ย เยี่ยม โอ้ บอนนี่ พระเจ้า กูอยากจะฆ่ามึง เฮ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเหรอ แล้วกำลังตามหายามกันอยู่ ก็นั่นแหละยาม แล้วเราจะรอมาของ Freddy โอ้ย บ้าเอ้ย แกนั่นแหละคือ Freddy ไปดีกว่า แล้วนายจะไปไหนนะ กูจะไปขี้ กูปวดขี้ ขี้ เห็นไหมว่าฉันไม่ได้สับสนนะ บอนนี่ ฟังฉันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันกี่โมงอะ เฮ้ย ว่าไงพวก เฮ้ย แมงโก้ ตอนนี้มันกี่โมงแล้ว ตอนนี้มันตี 5 59 มันคือยามไอ้พวกโง่ ยามนั่นเหรอ ยามนั่นเหรอ ถาด เฮ้ย นี่เนี่ย เอาเฮ้ย ทำไม่ได้ ไม่ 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 ฉันคือ Freddy จำฉันได้ไหม โอ้พระเจ้า ใช่ด้วย 6 โมงเช้าแล้ว เย้ กูรอด ให้เสียงพากย์โดย Five Nights at Freddy's Security Breach สามารถรับชมคลิปได้เต็มในลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอ้ ฮัลโหล